ตรงพ่ออุ่นได้เอามาไหมเนี่ย
เพราะอุ่นรู้สึกไม่ได้เอามาลืมหยิบจากอีกที่หนึ่ง
อ๋อ แล้วพ่อน้อยอ่ะ
ไม่ เพราะน้อยอยู่ในเนี้ยครับอยู่ในเนี้ย ดูไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ
ได้ครับ
เพราะอ้นอยู่ที่
ค่อยๆดูดีๆอย่างเงี้ยแท้ๆก็ได้นี่ไม่ได้นะ
อันนี้ได้ไหมครับ
ผมดูไม่ชอบนะ
โอเค
มันตื้นนะ
เดี๋ยวผมจะได้เลือกออก
นี่เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ถ้าไหนไม่แท้เดี๋ยวผมเลือกออกเลยไม่เอาเลย
แต่เมื่อกี้นั่งอยู่เจอ FC เฉยเลยไหม
โอ้ FC คุณเยอะผมยังดูคุณเลยไม่ใช่
นั่งอยู่เจอ FC ตั้งเฉยเลย
อะไร เวลาคุณไปซื้อตามนั่นนะเนี่ยผมไปดูคุณเรื่อยอะ
เหรอครับ
ว่าคุณซื้อของยังไงงั้นผมจะให้คุณมาดู
ปู่โต๊ะปู่ทิมอะไรไม่มีบ้างเลยล่ะ
ผมไม่ชอบ
ทำไมไม่เอาพระ
ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบพระตลาดเลยชอบแต่พระแบบ
คือเขาก่อนนี้ท่านยังไม่ดังท่านไม่ใช่อย่างนี้ พอไม่เหลือแล้ว
ได้นิดนึงนะอานะได้หน่อยนะขอบคุณครับคุณนะ
เดี๋ยวไว้รอใหญ่ๆ
เอาชิ้นใหญ่ๆเอาแบบเน้นๆดีกว่าคุณนะ
เดี๋ยวไว้รอใหญ่ๆอะไรเนี่ยต้องหูผึ่ง
เอาพระนิยมนิยมหน่อย
ใช่ ซื้อไว้200,000เนี่ยซื้อไว้มีกำไร10,000เดียววางแป๊บเดียวก็เอากันแล้ว
เอาดิเอางานไวๆเอาดิ
ถูกไหมล่ะ แต่คุณอย่าลืมนะอีก100,000ที่คุณไปซื้อเขากว่าจะได้10,000นะคุณจะคิดว่าถ้าคุณโบเข้าไปเมื่อไหร่ล่ะ
ก็อยู่ไงก็น้ำตาแล้วเหงื่อไหลไง
ถูกไหม มันไม่ใช่ง่ายของทุกอย่าง
เออนี่ดีคุณอาเข้าใจ
นี่ คุณอย่ามาคิดว่าเฮียโอ้โหเย็นแม่งซื้ออย่างนี้ เขาโอ้โหกำไรเยอะเว้ย
ท่วม
แล้วมึงลองคิดว่าเฮียมึงกำไรเยอะเขาลงทุน300,000เกิดโบไปเขาทำยังไงอ่ะเขาไปร้องแหกปากร้องหาใคร ไม่ได้ รับผิดชอบตัวเอง
ถูกต้องไม่มีงอแง
เขาเสี่ยงเขาต้องให้เขาไป ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าเขาเสี่ยงแล้วคุณก็มากดเอาเขาเยอะๆจนเขาเดินไม่ได้อะ
ใช่ <laughs> ถูก
เขาเดินไม่ได้แล้วของคุณที่ออกมาขายคุณไม่มีตังค์คุณจะได้ตังค์ไหม
ใช่ครับ
คุณก็ไม่ได้ตังค์
ถูกต้องลูกค้าใช้เงินได้เลย
แต่โถไอ้ผม